พ่อครับเล่านิทานให้เอฟฟังหน่อยครับ
เอฟพ่อกำลังทำงานอยู่ลูกขอทำงานก่อนนะครับ
นิดเดียวนะครับคุณพ่อ ผมได้ได้รู้ว่าลาแก่มันจะขึ้นมารอดไหมครับ
เรื่องนี้พ่อเล่าไปเมื่อวานแล้วนะลูก
นะครับนิดนึงนะครับเอาตอนจบเลยนะครับ
อืม อ่ะก็ได้ก็ได้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าลาตัวหนึ่ง ด้วยความแก่เฒ่าแล้วพลัดตกลงไปในบ่อน้ำ อยู่มาวันหนึ่งชาวนาช่วยไว้ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาจากบ่อได้ ด้วยความแก่เฒ่าแล้วหมดเรี่ยวแรง มันก็เลยคิด แล้วนอนตายไปในบ่อ เอฟลูกเอฟไปไหนแล้วลูกเอฟ เอฟ
คุณ เอฟเอิบอะไรกันเล่า มันแต่งงานเป็นฟังเป็นฝาไปตั้งนานแล้ว โอ้
นี่เราแก่แล้วไปแล้วแม่มึง
โอ้ย ใช่ แกก็แก จะตายก็ไม่ตาย ทำอะไรก็ไม่ถนัดสักอย่างแล้ว โอ้ย
นี่แม่มึงไปหยิบแว่นตาให้พ่อหน่อย พ่อจะอ่านหนังสือพิมพ์
โอ้ย ทำอะไรขี้หลงขี้ลืม โอ้ โอ้ย
ไม่เอาแม่มึงอย่าเอาของพ่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชีวิตจะไม่สะดุดแม้แต่ในวัยเกษียณ ถ้าเตรียมความพร้อมด้วยแบบประกัน pension ที่คุณได้รับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ หกสิบ ถึง แปดสิบห้า ปีเลยนะครับ และยังสามารถเอาเบี้ยประกันไปลดหย่อนภาษีได้ถึง สองแสน บาท ระยะเวลาในการชำระเบี้ยประกันคุณยังสามารถเลือกได้ถึง สาม แบบครับ ตามความพร้อมของคุณครับ
พ่อ แล้วลาแก่เป็นไงบ้างครับ
ลาแก่ว โทษนะลูกเอฟพ่อเผลอหลับไป สรุปว่าชาวนาเนี่ยคิดว่าไม่สามารถที่จะช่วยลาแก่ไว้ได้แล้ว ก็เลยตัดสินใจ ถมดินลงไปในบ่อนั้น ถมไปเรื่อยๆจนทับหลังลา แต่ลากลับคิดได้สะบัดดินออกจากหลัง ทำให้เจ้าลาเนี่ยไต่ดินขึ้นมาจากปากบ่อได้ สรุปว่าลาแก่คนนั้น รอดตายครับ เย้
เย้